นี่คือใบเตยนะเพื่อน เราจะเอามาทำอะไรเอ่ย ใบเตยนะครับ มาต้มกับ ถั่วแดงนะครับวันนี้เราจะมา ทำต้มถั่วแดงกินนะครับ นี่ครับถั่วแดงที่แช่ไว้แต่เมื่อคืนนี้นะครับแช่ให้มันอ่อนก่อนนะครับ จะได้ต้มง่ายสุกเร็วนะครับ ตอนซื้อมาเนี่ยมันจะแข็งๆเป๊กเลยนะครับแช่ไว้คืนนึงนะเพื่อน ใส่ใบเตยหน่อยจะได้หอมๆนะครับเพิ่มรสชาตินะครับ ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ จะเป็นเตาแก๊สเตาถ่านก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้น้ำเดือดนะครับ เราก็จะเอาใบเตยมาใส่นะครับทำความสะอาด ล้างน้ำล้างทำความสะอาดก่อนครับ ถั่วแดงนี่มีคุณประโยชน์มากมายนะครับ มีโปรตีนมีไฟเบอร์นะครับ ช่วยให้อิ่มนานนะครับ ควบคุมน้ำหนักลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ดีต่อระบบขับถ่ายนะครับใส่ใบเตยไว้ก่อนครับ ต้มใบเตยให้สุกกับน้ำก่อนนะครับ ให้หอมๆก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาถั่วลงนะครับ ถั่วนะถั่วแดงนะครับบำรุงหัวใจนะครับ ใยอาหารมีโพแทสเซียม ช่วยลด คอเลสเตอรอลนะครับ หรืออะไรเรียกอะไรนะ LDL นะครับไขมันไม่ดีนะครับ นะผลลดพวกนี้ได้นะครับ ต้มตุ๋นไปก่อนให้สุกนะครับต้มให้สุกก่อนให้ อ้วนๆกว่านี้ก่อน จะสุกยากนะครับเม็ดใหญ่จะสุกยากครับผม ถั่วแดงนี่ก็เป็นแหล่งวิตามิน และแร่ธาตุนะครับอุดมไปด้วย โฟเลตนะครับที่สำคัญต่อ ผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ แม่ที่ตั้งครรภ์นะครับจะมี เสริมธาตุเหล็กนะครับ เสริมเม็ดเลือดแดงนะครับโพแทสเซียมก็ระบบประสาทฟอสฟอรัสก็ ฟอสฟอรัสก็จะเสริมกระดูกและฟันนะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับ ต้านอนุมูลอิสระด้วยครับ เราจะใส่น้ำตาลไปแล้วครับน้ำตาลไปนิดเดียวครับเราไม่ต้องหวานๆมากนะครับ เราเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมเพื่อรับประทานได้ง่ายๆนะครับใส่น้ำตาลแดงนะครับใส่น้ำตาลแดงไปนิดนึง โอเค พอดีพอดีตุ๋นไว้ก่อนครับตุ๋นไว้สัก15 นาทีนะครับ มาดูทีนึง <laughs> มาดูบ่อยๆนะครับ มาชิมดูกันว่าถั่วสุกมากขนาดไหนครับต้องดูถั่วก่อนนะครับ ถั่วแดงนี้ต้องทำให้สุกเลยนะเพื่อน เพราะว่าถั่วแดงจะมีสารพิษอยู่ ต้องทำให้สุกเลยนะครับ คือ สารพิษตัวนี้มันจะ ขับถ่ายสารพิษได้ด้วยนะครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ หลายชนิด ป้องกันเซลล์เสื่อมนะครับผม ลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็งลำไส้ครับผม ดีนะครับ ถั่วเหลืองนี่ บำรุงสมอง บำรุงประสาทนะครับ มีวิตามินบีครับผม ผู้ที่ป่วยเบาหวานนะครับ ช่วยให้กระดูกซึมซับน้ำตาลช้าลงนะครับ นะครับ และแป้งที่ย่อยยากนะครับ ชิมดูเพื่อน อ๋อ ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วครับ งวดแล้วครับ เคี่ยวแล้วครับ เคี่ยวลงมา น้ำลดแล้วนะครับเพื่อน อีกอันหนึ่งก็คือเขาช่วยขับสารพิษนะครับ บรรเทาอาการ ช่วยขับสารพิษในลำไส้ ป้องกันมะเร็งในลำไส้ ลดอาการบวมน้ำ เหน็บชา แล้วก็บรรเทาอาการปวดกล้าม ปวดข้อด้วย มา โอ้ คุณสมบัติเยอะแยะเลยนะครับ ปิดไฟซะ มาชิมดูทีนี้ กินดูเลยนะครับ คุณประโยชน์มากๆ นะครับ ถั่วแดงนะเพื่อน ถั่วแดง ผมก็เห็นแต่เขาโฆษณานะ อันนี้โฆษณาเห็น ลองมาต้มดูที่เห็นเขาใส่พวกไอศกรีม ใส่สลัดนะ สลัดผัก สลัดผลไม้นะครับ จะมีถั่วแดงแบบรวมๆ อยู่ด้วยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์อะไรมากมายนะครับ เราพอมาอ่านดู มาศึกษาดูนะครับ ก็เลยอยากต้มกินเพื่อนนะ มาต้มกินกัน ว้าว นี่ร้อนๆ เลยครับ <laughs> ลองชิมดูเพื่อน นี่ต้มกินได้ ซื้อมานะครับ บำรุงร่างกาย บำรุงข้อ บำรุงกระดูก บำรุงกล้ามเนื้อ พวกเราคนอายุสูงอายุ สุดยอดเลยครับ กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะครับเพื่อน เอ็นข้ออะไรอย่างนี้นะครับ การขับถ่ายจะไม่ดีนะครับ เราต้องอาศัยอาหารที่กิน กินอาหารเป็นยา ไม่ให้กินยานะ กินอาหารที่เป็นยาเพื่อน ถั่วแดงนี่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่มารับชม มาให้กำลังใจนะครับ ไม่ค่อยได้ส่งคลิปยาวเพื่อน ส่งแต่ช็อต <laughs> ขอบคุณมากๆ ครับ จากช่องมงคลบารมีระศร ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ ถั่วแดงต้มนะครับเพื่อนๆ <laughs> อร่อย อร่อยครับ อร่อยด้วย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยครับ ขอบคุณครับ